สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล ค่ะมื้อนี้เฮามากินข้าวกับอ่าคุณยายสมจิตเนาะค่ะ คุณยายได้หยังกินนะคะมื้อนี้
ข้าวผัดรวมมิตร
ข้าวผัดรวมมิตรกับตำบักหุ่งโอ้
กับตำบักหุ่ง
เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ
จ้าแซ่บอยู่ค่ะ
ค่ะ ตำบักหุ่งโอ้ นี่มันตำบักหุ่งเด็กน้อยตัวนี่
จ้า ตำบักหุ่งอนามัยบ่ใส่พริก
<laughs> ตำบักหุ่งอนามัยบ่ใส่พริกเออ
ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้
จ้ะ ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้คุณยายสมจิตว่าผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ อืม แข้วเหลือจักเล่มก็ว่า
<laughs> เหลือเล่ม
เออพอละอย่าไปจ๋ากินข้าว
เหลือเล่มเดียว
เหลือเล่มเดียว
หมู่นั่นก็ออกไปหมดแล้ว
อืม จ้า
ไปใส่แขวปลอมก็มาเอาออกล่าง มันก็หลุดมือใส่กระเบียงในห้องน้ำก็หักเคิง
เออ
ก็ใส่บ่ได้
อืม จ้า ก็เลยบ่ใส่เลย
ก็เลยบ่ใส่เพิ่งใส่มามันก็กินข้าวบ่แซ่บ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ใส่มาก็อมผู้รู้คืออีแก้วหน้ามาเนี่ย
<laughs> เออ
ยายก็เลยบ่อยากใส่
จ้ะ บ่ต้องใส่ดอกคุณยายอยู่แบบนี้ล่ะสบายสบาย
โอ้ธรรมชาตินี่ละ
จ้ะเราก็กินข้าวได้อยู่บ่แม่นติค่ะอยู่แบบนี้ก็ได้
ได้เป็นหยังจะกินบ่ได้
อืม จ้ะ
บัดแต่มันอ่อนมันนุ่ม
ค่ะ
ถ้ามันแข็งก็ กินบ่ได้
ค่ะ ก็อ่อนมันก็นุ่มอยู่เนาะ
จ้า
อืม พู้นน่ะ โอ้ นี่กับข้าว เห็นข้าวผัดมีหลายจานสองจานสามจาน ผู้ใดกินแหน่น้อคุณยาย
มีลูกสาวลูกเขย
มีลูกสาวลูกเขยโอ้ นี่คือสิแม่นของลูกเขยเพิ่นเนาะพี่
จ้า
อัน เพิ่นมักกิน อัน หมูกินหมา <laughs> เพิ่นมักกินหมูกินหมาหมูหมาหลายอืม
ตำบักหุ่ง ตำลาวเพิ่นก็กินบ่เป็นกินเป็นแต่ตำไทย
อืม อืม
เพิ่นเป็นคน เมี่ยง
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่ เป็นคนไทยภาคกลาง
อืม คนเหนือ คนเหนือ
คนเหนือภาคกลางเกิด
บ่ คนเหนือก็ภาคเหนือแหล้วคุณแม่
คนเหนือ คนเหนือภาคเหนือ
เออ คนเหนือภาคเหนือเพิ่นก็กิน
อืม
เป็นตา อั่น ของ
กินเป็นตะของผัดของแกง
นั่นแหล้ว จ้ะ นี่ โอ้ ตำบักหุ่งก็แซ่บเดะนี่ เป็นตาแซ่บเดะนี่ พู้นน่ะ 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 โอ้ อืม อืม อือ คุณยายสมจิตเพิ่นก็กินข้าวเนาะค่ะ กินข้าวกับ อั่น ข้าวผัดกับตำบักหุ่งพู้นน่ะ เพิ่นมักเดะตำบักหุ่งอะ ตักใส่เต็มจาน มู่ลู่เลยว่า ป๊าด อื้อ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย ผู้เฒ่ากินอาหารลาวลาวกินตำบักหุ่งได้
อืม
นี่ เพราะเลาอายุยืนล่ะ เท่าใดแล้วปีนี้ค่ะคุณยายขา
แปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ ย่างเข้าแปดสิบสอง
แปดสิบเอ็ด ป๊าด แปดสิบเอ็ด ย่างเข้าแปดสิบสองแล้ว เห็นบ่ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่มาได้จนป่านนี้ แปดสิบสองปีแล้วจ้ะ เพิ่นก็กินข้าวกับ อั่น นี่แหล้ว กินง่ายง่าย กินข้าวกับตำบักหุ่งแหน่ กินข้าวกับป่นกับแจ่วแหน่ นี่ เพิ่นก็มักจั่งซี้แหล้วค่ะ เราก็
ผู้เฒ่าโบราณก็บ่มักผัดปานใดละ
เบิ่ง อืม
มักอาหารลาว
จ้ะ เพิ่นมักอาหารลาว มื้อนี้
ตุ้ยพริกสดเราไม่มีแล้วจะทำพริกน้ำปลาเนี่ย ไม่มี
ในถังน้ำแข็งในตู้เด้
ดูแล้ว
เบิ่งติ
ไม่มีไม่มีดู
อือ บ่เบิ่ง บ่มีก็บ่มีเท่านั้นล่ะ หาบ่เห็นบ่ต้องกิน อืม ลูกเขยก็รับประทานยาก ลูกเขยคุณยายสมจิตก็รับประทานยาก โอ้ย ข้าวผัดก็เป็นตาแซ่บ อันนี้ข้าวผัดจากไอ้นั่นเด้อค่ะ อันนี้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งผู้เฒ่าค่ะ ใส่บักพริกสองเม็ด เม็ดน้อยน้อยค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นข้าวผัดเนาะค่ะ ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวเหลือจากมื้อวานนี่ล่ะค่ะ ข้าวเหลือจากมื้อวาน ป้าก็เลยใส่ตู้เย็นเอาไว้ มามื้อนี้ป้าก็มาเฮ็ดข้าวผัดให้คุณยายสมจิตกิน กุนเชียงป้าก็ซื้อมาทิ้งเอาไว้ค่ะ อืม บ่มีน้ำรองคอ บ่มีน้ำซุปรองคอเป็นไดคุณยายกินได้ฝืดบ่
บ่ค่ะ คอยกินเอา
เออ ค่อยกินเอา ค่ะ คุณยายเพิ่นบอกว่าค่อยกินเอา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ เห็นคุณยายสมจิตเพิ่นกินแซ่บก็โอ๊ย ดีใจกับเพิ่นค่ะ กินแซ่บกินนัวค่ะ สวัสดีค่ะ